นั่งแล้วก็อ่านเผื่อมีคนมาเม้น สวัสดี
สวัสดีค่ะ
มีใครอยู่บ้าง
มีใครอยู่ไหมคะ
มีใครอยู่ไหม
ถ้าไม่มีฉันก็ปิดแล้วนะ
ข้างหวีผมหน่อยครับ
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยวตอนเย็นกลับมาสระผมนะ
คนดูมีแค่0คน ใช่ไหม
ของเธอ
นะ
ต้องเอาไปอุ่นก่อน
จะปิดแล้วนะคะไม่มีคนดู แล้วก็จะชุดเติมใส่ด้วย เฟี้ยวที่สุดจะเฟี้ยวที่สุด นี่นะคะก็ทำกันนะคะ แม่คุณยังไม่ดูแต่ฉันก็ทำแล้วนะ มันเป็นอะไรอ่ะทำไมบีบไม่ได้ มันบีบได้น้อยอ่ะพ่อ
มันจะหมดแล้วมันก็น้อยๆสิ
แล้วมันก็แค่แห้งคาในนี้อ่ะ
เอานี่มาดู เอาแล้วทิ้งอะไรอ่ะ
ทิ้งที่ติด เรากำลังทำมันกันนะคะ
ทำอะไรกันคะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดติดตามด้วย
กดติดตามด้วยค่ะ
โอ้ มีคนโบกมือนี่
ช่วยเลือกให้หน่อยว่าเอาอันไหนคะ
ได้ มีคนมาดูแล้ว เร็ว
ไม่อยากหลบกล้อง ชอบหลบกล้อง
เอากรอบๆมาแล้ว อาหารเช้า ขนมปังอบเนยนม
เธอมีลาเธอ ลาลา เซว่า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 เธอนี่ว่ามา ลาลาน่ารักกับเธอคนเดียว เอานี่คือนั้นไงเธอคือนี้พอ ดอกไม้ โอ้แดกไม้หมด โอเคเอาลูกอมมาแทน แล้วก็เอาเกล็ดหิมะมาโอ้ย ขอโทษด้วยนะคะว่าที่ต้องเสียงดังค่ะ ฉันอยากจะกินไก่ ให้แกฉันไม่ได้
ว้าวมากินเอาไปกินสิ จะได้กิน
อ้าวคนดูโอ้ นี่นะคะ
มีคนดูอยู่ มีหนึ่งคน
ตอนนั้น8 คนใช่ไหม
อืม ไงมีห้าคนแล้ว เขาก็ไปเขาก็มาอย่างนั้นแหละ เราไม่ได้ไลฟ์ประจำเขาเลยยังไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ถ้าเราไลฟ์ประจำเขาก็จะมานั่งดูเรา
เก็บของ ค่ะ แล้วก็มีอีกอันด้วยนะคะ เดี๋ยวมานะคะแป๊บนึงค่ะ นี่นะคะให้น้องคิตตี้กินกาแฟนะคะ ไปโรงเรียนเหรอครับ สองอันค่ะ อันนี้คืออันที่ทำแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อที่ทำแล้วค่ะ โอ้ย
มีเสียงกินล่าง ลงแล้วไว้ตรงนั้นแหละ มันไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอข้างของก่อนนะคะ ฮึ ป้า ทำไม แต่ว่า เธอนี่น่ารักตา น่ารัก เธอคนเดียว พ่อเกะกะ
อะไร
เกะกะ นี่นะคะแล้วเราก็จะบีบเธอโอ้โห คนไม่ดู
เดี๋ยวเขาก็มาดูทีหลังก็ได้
อันนี้นะคะเราก็เริ่มบีบกันเลยนะคะ อ้าวเมื่อกี้มีคนดูแล้วคนเก่า
อืม